สวัสดีทุกๆคนนะจ้าวันนี้ก็แปดโมงเช้าจ้ะ ของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลยจ้ะ คลิปก็จะ รันไปเรื่อยๆจ้ะมีหลายคลิปก็จะปล่อยไม่ใช่ว่าอ่าเก็บวันนี้เราก็จะลงวันนี้ได้จ้ะก็จะ ลงให้ดูไปเรื่อยๆป่าก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ยามเช้าๆพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วเนาะ อากาศเย็นอยู่จ้ะ วันนี้ออเดอร์แค่สี่ถังจ้ะ ถังละพันห้าเนาะ ไปเก็บกันเลยจ้ะจะเป็นประมาณนี้จ้ะอ๋อโฉบลูกแถวนี้แข็งแข็ง มันแข็งแล้วมันหวาน ชอบมาเก็บแถวนี้จ้ะเนี่ย ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเองมาเก็บกันจ้ะ
แต่กี้แต่ก่อนเคยเป็นจั่งใด ก็เป็นคือเก่า เป็นเมียฝรั่งคือเขา แต่เฮาก็ยังติดดิน ไผสิเอิ้นมาดามก็ตามสร้าง หากกลับมาบ้านก็เป็นอีนางของแม่คือเก่า ไปอยู่ฟินแลนด์ ไปทำงานนำเขา ก็ยังมีคนเพิ่นเว้า ให้เฮาเสียเสียให้หาย บ่เคยงึดดอกไผเว้าข้อยก็บ่อาย เก็บผลไม้เก็บเอาไปขายยังพอได้กิน คุกกี้กะปิ หนี้สินก็บ่เคยมี อยู่แบบพอเพียงส่ำนี้ ตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเมียฝรั่งบ่เคยง้อมืองอตีน ยังคงอยู่กับกิน ยังกินข้าวแกงบ่แพงคือเขา บ่เคยขี้คร้าน งานหนักหรือว่างานเบา ทำไปบ่เคยอายเขา ที่คนเขาเว้าก็บ่สนใจ เป็นเมียฝรั่ง บ่เคยอวดมั่งอวดมี ยังคงหากินจั่งซี้ อยู่แบบนี้จนฮอดมื้อตาย ไปอยู่ฟินแลนด์ ไปทำงานนำเขา ก็ยังมีคนเพิ่นเว้า ให้เฮาสิเสียให้หาย บ่เคยงึดดอกไผเว้าข้อยก็บ่อาย เก็บผลไม้เก็บเอาไปขายยังพอได้กิน คลุกคลีกับดินหนี้สินก็บ่เคยมี อยู่แบบพอเพียงส่ำนี้ ตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเมียฝรั่งบ่เคยง้อมืองอตีน ยังคงอยู่กับดิน ยังกินข้าวแกงบ่แพงคือเขา บ่เคยขี้คร้าน งานหนักหรือว่างานเบา ทำไปบ่เคยอายเขา ที่คนเขาเว้าก็บ่สนใจ เป็นเมียฝรั่ง บ่เคยอวดมั่งอวดมี ยังคงหากินจั่งซี้ อยู่แบบนี้จนฮอดมื้อตาย ยังคงหากินจั่งซี้ อยู่แบบนี้ ไปจนวันตาย
มีคนฟินมาจ้ะ ถือไม้จักกะเท่า คนแก่ แกมาเก็บมือจ้ะ ปีที่แล้วเจอเวียดนาม เขาก็หาป่าครั้งแรกเนาะ เอ่อ คือว่าผลไม้มันไม่ออก แต่ป่าเนี่ย ปีที่แล้วออกน้อย แต่ก็ทั้งอื่นไม่ออก ทั้งนี้ออก ตัวนี้ เวลา เก้าโมงเช้าจ้ะ เอาได้หนึ่งถัง ชั่วโมงละถัง ถามว่าหลายไหม ก็ว่าไม่ได้หลายหรอกจ้ะ ถ้าหลายน่ะ ชั่วโมงละครึ่งถัง คนฟินเขา เก็บมือจ้ะ บางทีก็เจอเจ้าของป่า เขา เก็บมือ แล้วเขาก็ชิม อ๋อ เขาเก็บ อ่า หินล่ะ เขาไม่ได้เก็บไอ้นั่น เขาไม่ได้เก็บลูก ไอ้ลูกหมากดำ เขาเก็บหมากเหลืองจ้ะ วันนี้ออเดอร์แค่สองถัง แล้วก็จะไปหาเห็ดต่อ เอ้ย คนละสองถังเป็นสี่ถัง แล้ว หมดจากสี่ถังแล้วก็หมดเลยจ้ะออเดอร์ เราจะเก็บขายให้ตุ๊กตาจ้ะ ตุ๊กตามารับเฮ็ดเองก็เก็บ บลูเบอร์รี่ผสมกันไปจ้ะ ได้เงินนิดเงินหน่อยก็ยังดีจ้ะ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ ชอบเก็บเฮ็ดอย่างเดียวจ้ะ เก็บบลูเบอร์รี่ งานหนัก ป่ากันนี่สวยๆ ยายเดินไปทางนู้นล่ะ ไปเก็บกันต่อจ้ะ มันมืดๆนะ ดกดกจ้ะ ผ้า ตักทีเดียว ไม่ขาว ได้หลายที อืมพระเอกกลมงุกกลมงุกอยู่น่ะ ออเดอร์คนละสองถัง มีเบาะนั่งเกาหลีเนี่ย สบายสบายเลย นี่ ไปเก็บต่อกันดีกว่า บรรยากาศในป่า ป่าฟินแลนด์
Tämä poimuri.
อ๋อได้
Mutta ihan hyvä paikka sielläkin.
สองถังแกดัง ได้ไม่ถึงสองจ้ะ ก็เลยให้แกมาเก็บไปไกลออก ตรงนี้มันหลายกว่าจ้ะ ได้สี่ถังแล้วจ้ะ
Häh?
อ๋อ ได้สี่ขู่แล้ว แกไปเก็บตรงที่มัน ไอ้นั่นจ้ะ ไม่ค่อยมี คลิปนี้ก็ขอลากันเลยด้วยจ้ะ บ๊ายบาย เฮ้เฮ้
Tuleekohan noista jo?